สวัสดีค่ะกิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกันนะคะ วันนี้วันที่ 28 เมษายนนะคะ ราคาทองคำนี่ลงแรงเหมือนอากาศเลยนะจ๊ะทีนี้ ร้อนมากด้วยนะ โอเค มาดูหน่อยซิว่าตอนนี้ราคาเนี่ยลงไปแบบสุดติ่งแล้วเนี่ยเขาสุดจริงๆหรือยังนะคะ กรอบราคาของ Daily ทะลุลงมาแล้วนะ ตอนนี้ support ล่างของ Daily ที่ 1915 กลายมาเป็น Resistance สำคัญนะคะ ของมุมมองที่ time frame นี้นะคะ แต่ว่ามีเลเวลถัดมานะคะของ Support Weekly อีก เมื่อวานก็หลุดนะ เมื่อเช้าก็ลงต่อนะ แล้วก็ลงมาถึงนี่เลยนะคะ ก่อนหน้านี้เส้นนี้นะครับก็คือ 1877.12 เนี่ยมันเป็น high เดิมนะครับ เมื่อนานมาแล้วนะคะของ ระดับ monthly อ่ะโอเค ลงมา test แล้ว เพราะว่าตอนนี้มันก็ turn มาเป็น support มันกำลัง test support นี้คือ 1877.12 แล้ว หลังจาก test แล้วนะคะ ราคามีการหดตัวหรือว่า rebound ขึ้นไปนะครับ ทีนี้ก็ rebound ขึ้นมาถึงจุดนี้พอดีเลย support นี้ turn มาเป็น resistance นะคะ 1889.99 ตอนนี้เพิ่งจะ test ผ่านหรือเปล่า เดี๋ยวไปเช็คกันนะ แรงซื้อแรงขายนะคะ ที่ time frame daily ตอนนี้เราเห็น direction มันนะดิ่งหัวลงหนักขนาดนี้คือแรงขายเยอะนั่นเอง แล้วก็แรงซื้อไม่มีนะคะ แต่ว่าราคามีการ rebound ตัวใน time frame ย่อยนะคะ over ก็เป็นระดับที่เราเคยเห็นมานานแล้วที่มันเป็นระดับนี้แล้วมันก็กลับตัวขึ้นไปได้นะคะ แต่ว่ารอบนี้มันจะกลับได้เร็วหรือช้าเดี๋ยวมาเช็คกันหน่อยเนาะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้เลเวลถัดมาทุกคนของ LMA 200 ของ Time Frame Daily ตรงนี้นะคะ ก็ไม่แน่ว่าเฮ้ยทิ้งดิ่งลงมา ให้แบบลงให้จบๆไปเลยดีกว่านะอะไรทำนองนี้นะคะ ก็มุมมองของ Daily ยังมีเลเวลถัดไปนะครับ ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่แรงขายถูกเทขายแรงจริงๆนะ ถัดมาก็คือเป็นบริเวณ LMA 200 นะคะ ที่ 1862.32 แถวๆนั้นนะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงข้างล่างนะคะ วันนี้อยู่ที่บริเวณ 1855.23 นั่นเองนะคะ มีโอกาสไปไหม เดี๋ยวไปเช็ค time frame ย่อย 4 ชั่วโมง ราคาที่ time frame 4 ชั่วโมงนะคะกรอบบนเป็นอันเก่าเมื่อวานนะครับที่ 1906.86 นะครับ ลงเก่งนะคะทะลุลงมาทุก support ล่าสุดนะคะมา ติดอยู่ที่กรอบล่างสร้างเป็นกรอบใหม่แล้วนะที่ 1871.98 นะคะ ก็ เหมือนกับเป็นภาพว่ามันลงมา test นี้แหละ 1877 นะคะ แล้วก็แหลมเลยลงไปนิดนึงประมาณนี้นะคะ เพราะว่าทองคำเขาชอบทำอย่างนี้เนาะ ระดับ over เนี่ยก็ย้ายมาตรงนี้แหละ คือตรงนี้คือ new low ล่าสุดนะครับทำ new low เรื่อยๆเลยนะเมื่อวานประมาณนี้นะคะ โอเค เพราะฉะนั้นมัน rebound กลับขึ้นมาเพื่อจะ test ตรงนี้นะครับ support ที่ turn มาเป็น resistance 1899 เนี่ย ติดตามดูว่าจะผ่านไหมนะคะ แท่งนี้นะคะเขาดาวอีกประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะ ยังไม่จบแท่ง หมายความว่าถ้าจบแท่งแล้วแท่งขึ้นไปเปิดเหนือ 1889 นะครับ ก็มีโอกาสสูงนะคะ ที่ราคาจะขึ้นไปสร้าง balance ฝั่งขาขึ้นก่อน เพราะว่าราคากลับเข้ากรอบเดิมของ time frame ระดับ weekly ได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้ายืนไม่ได้ก็แสดงว่าขาลงนั้นยังคงได้เปรียบอยู่นะคะ ก็เหมือนกับว่า rebound ขึ้นมาเจอแนวต้านแล้วตบลงต่ออะไรทำนองนี้นะคะ ประมาณนั้น อันนี้คือมุมมองของ 4 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเช็คระยะของ support resistance แล้วก็ความเป็นไปได้หน่อยสิ ขอดูแรงซื้อแรงขายที่ time frame นี้ด้วยนะคะ ณ ปัจจุบันเองนะคะ แรงขายเนี่ยพักตัวเล็กน้อย แล้วก็แรงซื้อนะคะ มีการ direction ตั้งเขามานะคะ แต่ว่ายังน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นการที่มัน rebound ขึ้นมาคือ แรงขายมันพักตัวนั่นเองนะคะ เด้งขึ้นมาแรงเชียวเป็นแท่งสวยงามมาก แล้วก็เจอตอนี้ เจอด่านนี้นะครับ เด้งกลับหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ โอเค มาดู H1 หน่อย H1 นะคะ ตอนนี้สร้างกรอบราคาของ H1 นะคะ resistance สำคัญอยู่ที่ 1886.72 นะคะ แล้วก็ support ล่างนะคะ เป็นอันเดียวกันกับ 4 ชั่วโมงที่ 1871 เนาะ เมื่อกี้เพิ่งจะ test ไปแท่งหนึ่งนะคะ ก็มันสัมพันธ์กันกับว่า test เป็น resistance นี้นะครับ 1886 แล้วก็ขึ้นมา test 1889 ด้วยนะครับ ก็ยึกยักยึกยักว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ red dot ก็มาเนี่ยหมดแรงขึ้นหรือเปล่า ยังเป็นขาลงอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้เองนะคะ แรงซื้อนะครับ ที่ time frame นี้ก็พักตัวนิดหน่อย แรงขายก็พักเหมือนกันนะคะ ประมาณนั้นนะ ก็มาลุ้นกันดูนะคะ ว่าจะข้ามแดน 1889 ได้หรือเปล่านะคะ จุดวัดใจสำคัญของคุณวันนี้คือตรงนี้แหละนะ ดู 30 หน่อยสิ 30 นี่ปีนขึ้นรั้วแล้วนะคะ แล้วก็พอขึ้นมาแล้ว over เป็นระดับ baby เนาะ เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปแตะๆ หรือว่าไป test LMA 200 อยู่เหมือนกันนะ ซึ่งเป็นเลเวลถัดไปของ resistance ย่อยได้นะครับ ที่บริเวณ 1896 นะครับ โอเค แล้วถ้าสมมุติว่าราคานะครับ มันสามารถยืนเหนือบริเวณโซนของแนววัดใจคุณได้นะครับ อาจจะปีนขึ้นไป test กรอบด้านบนนะคะ ของ 4 ชั่วโมงที่ 1906 ได้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ค่อยเช็คทีละระดับถัดไปของ resistance นะคะ ที่กรอบ daily ด้านบนนะครับ ที่ support turn มาเป็น resistance ที่ 1915 นะคะ แล้วก็สุดระยะสวิงวันนี้นะคะอยู่ตรงนี้ แถว 1933.94 ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะที่มุมมองของ 30 เองเนี่ยปีนรั้วได้เนี่ยก็เริ่มมีลุ้นนะคะ ว่าถ้า test แล้วถอยลงมาเนี่ยไม่หลุดบริเวณ low เดิมนะ daily low ที่ 1881 อ่ะก็ยังมีโอกาสที่จะพยายามปีนใหม่ได้นะคะแต่ถ้าหลุดตรงนี้ลงมาเนี่ยแสดงว่าเฮ้ยอาจจะทำ new low ใหม่หรือเปล่า ระวังอยู่ โอเค มาดู 15 15 เหมือนมุมมองของที่ 30 เลยเมื่อกี้นะครับ ก็คือพยายามปีนขึ้นรั้วแล้วก็มา test ด่านนี้ปุ๊บก็ย่อนิดนึงนะครับ ก็เหมือนเดิมแหละ ถ้าย่อลงมาแล้วไม่หลุดบริเวณ 1881 ก็อาจจะปีนขึ้นใหม่ได้นั่นเองนะคะ พอปีนขึ้นใหม่ได้เนี่ยก็เช็คทีละเลเวลของ resistance แต่ถ้าหลุดแนวสำคัญก็เช็คทีละเลเวลของ support โอเค เห็นภาพเนาะ เพราะว่าวันนี้นะคะจริงๆแล้ว time frame ใหญ่อย่าง daily แรงขายยังเยอะนะคะทุกคน แต่ว่าด้วยความที่ว่ามัน test แนว support สำคัญแข็งแรงหลายแนวแล้วเนี่ย มันอาจจะมีการ rebound นะครับของราคา ทีนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะ rebound แรงมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เย็นนี้นะคะทุ่มครึ่งมีข่าวนะครับ ตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจของตัวสหรัฐอเมริกานะคะ โดยเฉพาะตัวเลข GDP นะ ติดตามด้วยนะคะน่าจะสำคัญแล้วก็ทำให้ราคาเหวี่ยงแรงได้อีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อวานการที่ราคาทองคำนะคะร่วงลงขนาดนี้เป็นเพราะดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นมากนะคะ เพราะว่าตัวของ bond yield สหรัฐนะคะมันดีดแรงนะคะแล้วก็dollar index ก็ปรับตัวแข็งค่าขึ้นเยอะด้วยนะคะ แล้วก็นักลงทุนก็วิตกกังวลว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยแรงมากในรอบหน้าก็คือประชุม FOMC รอบหน้านี้แหละนะคะอันนี้ก็วิตกกังวลไว้ก่อนเลยนะคะ มาเสริมกันปุ๊บเนี่ยราคาทองก็แบบว่าร่วงลงมาเป็นน้ำตกเลยทีเดียว อะไรประมาณนี้นะจ๊ะ โอเค วันนี้พูดเยอะ ลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย